ในมุมของใครบางคน อาจคิดว่ามหาวิทยาลัยเอกชนไม่ดีพอ ไม่ผิด หากใครจะคิดแบบนั้น แต่ใครอีกหลายคนก็มองว่า มหาวิทยาลัยเอกชนดีพอ อย่างเช่นพวกคุณ และพวกคุณคือ กลุ่มคนที่กำลังก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเอกชน ที่จะให้คุณพร้อมก้าวสู่โลกภายนอกอย่างมืออาชีพ สวัสดีนักศึกษาใหม่ Open to Change เปิดเพื่อรับสิ่งใหม่ ในโลกของนักศึกษาและการเรียนรู้ จินตนาการเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จินตนาการทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆ เป็นตัวกระตุ้นให้เราทำตามฝัน ที่นี่เรามีเครื่องมือที่จะพาคุณให้ไปถึงจุดสูงสุดแห่งจินตนาการ อย่าปิดกั้นโอกาสนั้น อ้าแขนรับโอกาสที่จะมาถึง ที่นี่เรามีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณได้เรียนรู้ จงใช้มัน เล่นกับมัน ทดลองมัน เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เปิดตา มองหาโอกาส มองดูสิ่งรอบๆข้าง มองดูโลก เปิดหู เพื่อฟัง ฟังในสิ่งที่คุณไม่รู้ และฟังสิ่งที่คุณอยากรู้ เปิดปาก ถามในสิ่งที่คุณอยากรู้ บอกในสิ่งที่คุณต้องการ และพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียใหม่ เปิดจมูกเพื่อหายใจ และสูดอากาศให้เต็มปอด กับความสำเร็จที่คุณเป็นผู้สร้าง เปิดใจ พร้อมรับคำชมและคำวิจารณ์ เพิ่มมุมมองด้วยเหตุและผล ประกาศให้โลกรู้ว่าคุณคือหนึ่งในผู้มีจินตนาการ สร้างโอกาสให้กับตัวเอง ให้คนทุกคนได้รู้จักสร้างสรรค์ผลงานในแบบที่เป็นตัวเอง เปลี่ยนโลกให้เป็นผืนผ้าใบใหญ่ ให้คุณได้ขีดเขียนเปลี่ยนจินตนาการที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ โลกภายนอกยังมีอะไรหลายอย่างที่คุณไม่เคยทำ จงออกไปทำเพื่อให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้น เพิ่มเสริมเติมแต่งโลกและสังคมให้มีความสุข สร้างแรงบันดาลใจ แก่คนผู้ด้อยโอกาสให้กลายเป็นผู้มีโอกาส เปิดรับสิ่งใหม่ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ สร้างสังคมใหม่ และเพื่อนใหม่ เปลี่ยนโลกทั้งใบให้เป็นของคุณเอง สร้างความฝันและจินตนาการตามแบบของคุณ เพราะคุณมีสายเลือดเดียวกับเรา ศาสตร์แห่งความคิดสร้างสรรค์ นิเทศศาสตร์ศรีปทุม